สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมก็มาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ นะครับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ตามภาษาเจียนที่เขาเล่นกันนะเขาเรียกเขาเรียกว่าพิมพ์โต๊ะกังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ ยันหล่อในตัวนะฮะ เป็นยันอุณาโลมนะครับ นะครับ พิมพ์นี้ก็จะสังเกตง่ายๆนะครับจะเป็นพิมพ์ คล้ายๆกับ ตุ๊กตารัสเซียอย่างนี้นะมันจะคอดคอดลอยองค์นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดนะครับ มีความงดงามนะครับซึ่งหาชมได้ยากนะครับอันนี้นะครับ เป็นเป็นเนื้อสำริดนะครับ มันจะออกแดงๆวันนะ คล้ายๆกับเนื้อทองแดงนะครับ ปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับพุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ เพื่อนๆครับได้เห็นนะครับ หาชมได้ยากครับ เป็นหล่อร้อยองค์นะฮะ ก็ได้ดูทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เผื่อเผื่อเพื่อนๆไปเจอที่ไหนก็สามารถ หยิบได้เลยนะครับ เราก็มาชมอีกองค์หนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ หล่อจะทีละองค์นะครับเพราะฉะนั้น ความสูงความหนาหรืออะไรเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ตุ๊กตารัสเซียนะครับคอดคอดนะครับลอยองค์นะครับ เป็นพระที่มีความนิยมนะครับพระปิดตาหลวงพ่อทานะครับ เป็นที่เสาะแสวงหามากกันนะครับ นะครับ เพื่อนๆชอบก็โทรมาทักมาถามได้นะฮะ หรือช่วยกด ติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ จะได้มาดู ในพระอื่นๆรุ่นต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับ โอเคครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ